สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกันกับน้องน้ำหวานคนดีคนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องน้ำหวานนะคะ มีเกมมาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ ได้เข้ามาลองเล่นไปพร้อมๆกันนะคะ ไปเริ่มกันเลย เอาละค่ะ เกมนี้นะคะ ชื่อเกมว่าติ่มซำมาเนียนะคะ จากค่าย พี ซี Slot นั่นเองจ้า อันดับแรกนะคะ ในการเข้าเล่นเกมเราก็ต้องตรวจสอบอัตราในการจ่ายเงินรางวัลก่อนเด้อ แล้วก็มาเลือกที่ bet ในการลงเดิมพันนะจ๊ะน้องน้ำหวานลงที่ ยี่สิบห้า บาทจ้า วันนี้เนาะเราจะได้ทุนคืนกำไรไปเท่าไหร่เนาะไปเด้อหมุนไปเรื่อยๆจ้า โอ้ free spin เข้าแล้วจ้า หมุนฟรีสิบห้าครั้งนะคะ ไปจ้า เริ่มการหมุนฟรีเลยเด้อ น้องน้ำหวานหมุนไม่กี่ครั้งนะคะ โอ้โห หมุนฟรีเข้าแล้วเด้อ อ่า แตกไปเรื่อยๆเลยจ้า บอกเลยนะคะ ยิ่งเล่นยิ่งได้เด้อ เกมสล็อตติ่มซำนะคะ การเข้าฟรีเกมได้จะต้องให้มีสัญลักษณ์คำว่าฟรีเกมนะคะ แทนสัญลักษณ์ scatter นะคะ อ่า สัญลักษณ์ฟรีเกมมาสองแล้วจะเข้าอีกไหมไม่เข้าเนาะ แต่ว่าเรายังได้เงินนะคะ วายก็เข้าเด้อหูได้สามร้อยเลยเด้อรอบนี้ เอาละค่ะ ยอดรวมเด้อ total win ได้ทั้งหมด ห้าร้อยหนึ่ง บาทจ้า bet ไปแค่ ยี่สิบห้า บาทเองเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องน้ำหวานก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องน้ำหวานด้วยนะคะ ยังไงก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเผื่อด้วยนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ